จบ
อ้าวเผลอแป๊บเดียวเพื่อนพ่นสีแล้วครับชุดนี้นี่
อ่าเดี๋ยวนี้นี่ยังไม่ตกเลย
เอ้า
ไอ้ตกนี่ก่อน
อ้าวก็ก็ตกแล้วเนี่ยรู้เรื่องแล้ว
รู้เรื่องแล้ว
เออ
หูยาวเท่าไหร่พี่
เดี๋ยวโกสายทอดสดอยู่ไม่ได้
หูยาวเท่าไหร่พี่
หูยาวเอาสามสี่ห้าครับ
สามหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับ หูยาวตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นตัวเดียวในตลาดนี้ละมั้ง ชุดนี้เท่าไหร่พี่ ชุดนี้เท่าไหร่พี่ขวัญ พี่ขวัญ ชุดนี้
อันนั้น สามหมื่นสองพันห้าครับ
สามสิบสองห้าร้อยครับนี่
ตัวฮอตเลย เออบ้านเอ้ยหัวเจ็ดตัวนี่พี่ช่วยนี่ไปตั้งสิบตัวเนี่ย
เออขึ้นลงหากัน
ได้กลับบ้านได้กลับบ้านเดี๋ยวให้สร้างอีกหกเจ็ดตัว ไม่พอแล้ว ที่เราต้องคนเดียวหน้าตัวนะราคาพอ
ต่อในชุดที่สองเลยนะครับเดี๋ยว วันนี้ร้อนสักหน่อยครับ อากาศร้อนครับพี่ พี่น้องชุดนี้เป็นชาโลเล่ครับ ชาโลเล่ครับชาโลเล่ ยังไม่พบเจ้าของนะครับ แล้วซึบ เขาขายไปแล้วเนี่ยวัว
เอ้ยเท่าไหร่ขอแล้วล่ะ
พี่ออฟพี่ออฟ พี่ออฟ เท่าไหร่ครับ ชุดนี้ขายยกนะครับของน้ารวย คบกับน้ารวยรวยทั้งปีครับไม่สวยแล้วรวยทั้งปี สี่หมื่นเท่าไหร่นะ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนี่นะครับ ยังไม่ทราบว่าใครซื้อนะครับแต่ปั๊มตาไปแล้วเรียบร้อย ปั๊มตาแล้วนะสี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับสเปคดีครับสเปคแน่นอนสเปคเวียดครับหนังดีครับ โอ้โห โอ้โห สวยจริงครับชุดนี้ชุดนี้ ชุดนี้อายุดีหนังดี หูดีครับหูสั้นครับหูไม่ยาว แก่แน่ๆเลยครับ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับชุดนี้ โอ้โหสวยจัด โอเคนะครับ ชุดนี้เป็นชาโลเล่กี่ตัวครับอา
เก้าตัว
เก้าตัวแล้วค่ะ
สามสิบแปด
ชาโลเล่เก้าตัวครับร้องสามสิบแปดครับ ดูนะครับสามสิบแปดครับ ตัวอ้วนมีตัวผอมมีโอ้สวย ใครจะเอาชาโรเล่คุณต้องแบบชุดนี้แหละครับ ถ้าสี่ตัวนี้สี่หมื่นต้นๆครับแยกได้ พี่ออฟแบบนี้เท่าไหร่ครับ สามหมื่นหกพันนะครับ ไอเล่ไม่ใช่นะครับเล่ขายไปยัง เล่ตัวนี้สามหมื่นตัวนี้สามหมื่นครับ ชุดนี้สามหมื่นหกพัน สามหมื่นหกพันนะครับ
โตด้วย
นี่สามหมื่นหกพันนะครับนี่ ในคอกเท่าไหร่ครับ
ข้อขายแล้วสามหมื่นสามครับ สามตัวครับ
ชุดนี้ใครซื้อครับ
คนเลี้ยงคนเลี้ยงตากนี่ครับ
คนเลี้ยงในเมืองตากซื้อไปสามหมื่นสามพัน สามตัวเก้าหมื่นเก้านี่ ดูเอานะครับนี่
จะไหวไหมเนี่ยเล่าหน่อย ถึงบ้านถึงวังกันกลางหน่อย
ถึงบ้านถึงเมือง
เอาโคตรโตไปนี่ไหม
ชุดนี้เป็นวัว ไป ตีน้อยฟาร์มนะครับวัวใหญ่ครับไปตีน้อยฟาร์ม นี่นะครับขาประจำของเราครับตีน้อยฟาร์ม เบอร์ใหญ่ๆนะครับ พี่ออฟแบบนี้เท่าไหร่พี่ออฟ พี่ออฟ นี่เท่าไหร่รู้ไหม
อันนั้นสองหมื่นหกพันห้าขายแล้วครับโอ้
ใครซื้อครับ ยี่สิบหกห้าร้อยนะครับขายแล้วครับ ยี่สิบหกห้าร้อยขายไปแล้วไปไหนพี่
โอ้ยี่สิบหกห้าร้อยครับ
ไปไหน
ไปกาญจนบุรีครับ
อ๋อโอเค
สองหมื่นหกห้าร้อย
ห้าตัว
ห้าตัวครับ กาญจนบุรี
กาญจนบุรีมาซื้อนะครับวันนี้
มากันเยอะ
เออ อ๋ออ่างอ๋ออ่าง
สองหมื่นหกห้าร้อย
นี่เป็นคู่แม่ลูกนะครับยังไม่พบเจ้าของ มาง่าพี่อะ
มาดูตัวเมียดูเปียวเล็กที่เลี้ยงมันไม่มีเลยว่ะ
เดี๋ยวเล็กไม่มี
มีตัวเมียต่อยมไปตีตัวยังไม่
แล้วยังไม่เจอมาอยู่ไง อ้าวชุดด้านท้ายนี่ก็มีพ่นสีบ้างแล้วนะครับ พ่นสีแล้วนะครับมีพ่นสีแล้วเดี๋ยวเราไปดูมาเช็คราคากัน นี่ครับ แก่ครับแก่ครับ แก่ไหมครับ แก่จริงครับ ทวีปชุดนี้เท่าไหร่ครับ
ชุดนั้นตัวละสี่หมื่นเจ็ดร้อยครับสิบห้าตัว
ไหนแถวไหนบ้าง
ที่ขายไปเนี่ยยาวไปถึงนู่นนะ
ไปไหนครับ
ไม่เกี่ยวไอ้ใหญ่ต้นไม้กับหน้าห้องน้ำนะ
ชุดนี้ไปไหนครับ ชุดนี้ไปไหนครับ
นี่เนี่ยไล่ไปเนี่ยไล่ไปนี่นี่นี่
ขายไปไหนชุดนี้
ไป อีสานนะที่มานะตัวน่ะ
สี่หมื่นเท่าไหร่เนี่ย
สี่หมื่นเจ็ดร้อย
สี่หมื่นเจ็ดร้อยสิบห้าตัวยกเลย ชุดนี้เป็นของนาทวีปนะครับ นาทวีปดีเรื่อง เรื่องดี สี่หมื่นเจ็ดร้อยครับยกชุดกันไปเลยครับ ไปเขมราชนะครับอุบลราชธานีครับของพี่ทวี อำเภอเขมราช ดูครับ ชุดนี้ก็ขายแล้วนะครับ ทวีปชาโลเล่เท่าไหร่นะ
เล่นั่นเล่งัวพิการงัว จมูกปากเบี้ยวหางด้วนขาพกสายละสามสิบเจ็ดหมูเนื้อ
อ๋อ
หมูเนื้อหมูเนื้อ
ชุดนี้เป็นวัวเนื้ออ๋อ ไม่ลุกละ นอน แล้วตัวเมียนี่ล่ะ
ตัวเมียนั่นสองหมื่นแปดพันห้า
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับสายเนื้อครับ ตัวเมียนะครับสองหมื่นแปดพันห้าร้อย ชุดนี้ขายยังครับ
ยังครับ
นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
ขายตัวเดียวขายตัวนั้นสี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อย
ตัวขาวอะ
เออไอ้หัวโมอะ
ตัวหัว
และ
โล้นนะครับสี่หมื่น
ชุดนี้ตัวละสี่หมื่นสามพันห้าราคาขาย
ครับผม
แต่ยังไม่มีคนซื้อ
ไอหัวโล้นเท่าไหร่นะอ่ะ
สี่หมื่นหกพันร้อย
สี่สิบหก ห้าร้อยครับตัวหันหน้ามาหาเราเนี่ยเนี่ยตัวเคี้ยวเอื้องนี่นะครับสี่สิบหกห้าร้อยขายแล้ว แบบนี้เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นโมโมลองสามหมื่นพันห้ายังไม่ได้ขายครับ
สามหมื่นพันห้าร้อยนะครับยังไม่ได้ขาย
กำลังดูดูแล้วดูแล้ว
สามสิบเอ็ดห้าร้อยครับ
ก็เอ็งโทรมาแซงไง
ตัวนี้ไม่ใช่นะ
อ่าไอ้ตัวขาวมันเล็กอะ
<laughs> เออ
พอมาแค่นั้นนะ
เล่สวยๆไม่มีเลยนะ
ยังไม่มีเลยครับ
เอางี้นะเดี๋ยว
สามสิบเอ็ดห้าร้อยนะครับชุดนี้
พอดีที่ไม่คุยเพราะวันนี้ยุ่งทั้งวันขังครับ
ไอตัวเล็กนี่เท่าไหร่นะ
ครับ
เนี่ยตัวเล็กเนี่ย
ตัวเล็กตัวละหมื่นหกพันห้านะครับอะ
ขายแล้ว
ไปแล้ว
ขายเสื้อ
คน ใช่ทางสุพรรณก็ได้มาทั้งหมด
อ๋อตัวนี้สิบหกห้าร้อยนะครับขายแล้วนะครับ สิบหกห้าร้อยนี่ ตัวเล็กๆนี่นะครับรู้สึกว่าวันนี้วัวเล็กๆแบบไทยๆนะขายดีครับพี่น้อง วัวเล็กๆไทยๆพม่าเล็กๆครับหมื่นกว่า ชาวเล่นี่เท่าไหร่
นี่ตัวละสามหมื่นห้าพันห้า
เนี่ย
นั่นขายไปตัวละสองหมื่นเรื่อยๆมันด้วยสองหมื่นแปดพันห้า
ยี่แปดห้าร้อยครับ
เออทั้งเล่ทั้งประมาณ
ขายไป ขายไปไหนอะ นะ
และ เอ รถบังเอะ
เอ๊ะไม่รู้ขายเนาะอ่ะ
แบบนี้
ยี่แปดห้าร้อยนะครับ
งม
ที่ท่านเห็นอยู่นี่นะห้าตัวนะ
หกตัวนอนตัว
อ้าวนอนหนึ่ง
นอนในตัวใหญ่เนี่ยเมื่อเนี่ยนอนเนี่ย
โอเค อ่ะเรียบร้อยครับ ท้ายตลาดหนึ่งแถววันนี้หนึ่งแถว เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ
ทั้งนอกยัง
ฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้องวันนี้วัวมาหลายคนซื้อก็มาหลายครับ
ข้างในลุงมาเล็กขายแล้ว ก็เอางี้ไปมึงละ
แบบนี้ยังมีอยู่นะนี่
คุณในเรืออายุมันดีอะ
เข้าขุนนะครับอายุได้ตัวนี้ชุดนี้อายุได้ราคา
ไหน
เนี่ย
สี่หมื่นกว่าครับ
สี่หมื่นกว่าครับ
สี่หมื่นสี่
สี่หมื่นสี่อ่ามาดูได้เลยครับ โอ้ยังมีอีกหลายนะครับ
ตัวใหญ่นี่อะไรห้าหมื่นกว่า
ฝากติดตามด้วยครับผม
ไหนคุณนั่นน่ะตัวสามหมื่นห้าห้าร้อย อายุดีนะ